ค่ะพี่เพ็ญพามาดูต้นสละอินโดสายน้ำผึ้งนะคะ พี่เพ็ญได้สั่งมาก็ ประมาณ100กว่าต้นนะคะ ก็ทีนี้ อันนี้พี่เพ็ญได้เอามาอนุบาลไว้เนาะตั้งแต่ประมาณ3 เดือนได้แล้วค่ะเนี่ย <laughs> ดูดิแล้วไม่ได้ไปปลูกสักทีนะคะ ดูก็เป็นเชื้อราหรือใบไหม้อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ต้องรีบหาแปลงปลูกแล้วค่ะ ก็ตายไปประมาณ 4-5 ต้นเหมือนกัน อันนี้พี่เพ็ญสั่งมา ประมาณ น่าจะราวๆ100ต้นนะคะพี่เพ็ญจำไม่ผิด ก็ น่าจะตายไปแล้วเหลืออยู่ ประมาณ น่าจะเหลืออยู่ราวๆ80ต้นน่าจะได้นะคะ อันนี้พี่เพ็ญสั่งมาจากสวนลุงรัต พอตอนแรกมาจะถุงเล็กๆค่ะ ที่เข้ามาตอนแรกถุงเล็กเลย โอ้อันนี้ก็ตายด้วยนี่ แต่พอพี่เพ็ญตัวนี้พี่เพ็ญไม่ได้เปลี่ยนถุงทำไมรู้สึกต้นที่ไม่ได้เปลี่ยนถุงเขาจะ เติบโตดีกว่ามากเลยค่ะเห็นไหมเนี่ยค่ะต้นที่ไม่ได้เปลี่ยนถุงนี่โตมากเลยดูสมบูรณ์มากเลยค่ะ เป็นเพราะน้ำมันไหลแล้วเขาได้รับน้ำเต็มที่หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็รากเขาแทงลงดินแล้วอะค่ะ นี่นะคะพี่เพ็ญให้ดูนี่ต้นที่ไม่ได้เปลี่ยนถุงนะคะ โซนนี้ค่ะ ต้นใหญ่ใบแบบ ดำสวยเลยค่ะส่วนโซนที่เปลี่ยนถุงแต่ตรงนี้เป็นแกลบดำเนาะ แล้วพี่เพ็ญก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยไม่ค่อยเจริญเติบโตสักเท่าไหร่ นะคะบางต้นก็ยังแคระแกรนอยู่เลย เดี๋ยวพี่เพ็ญเอาปุ๋ยมา โรยๆให้เขานิดหนึ่งดีกว่าช่วยเขา น่าจะเอาสูตร15มาโรยนิดๆเนาะ เดี๋ยวก็รอเขาไถแล้วเพิ่นก็จะได้ปลูกแล้วค่ะก็ น่าจะลงฝนนี้แหละค่ะให้เขาได้เจริญเติบโตที่พี่เพ็ญสั่งสละอินโดมาปลูกเพราะว่า แปลงข้างๆหลังบ้านพี่เพ็ญเขาปลูกยางพาราเนาะ แล้วตัวยางพารามันจะโน้มมาทางบ้านพี่เพ็ญเนาะ แล้วทีนี้มันทำให้พี่เพ็ญปลูกต้นอะไรก็ไม่สวยเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นที่แดดรำไรแดดน้อยๆแล้วก็มันทำให้พืชไม่เจริญเติบโตแต่ต้นสละเนี้ยเขาสามารถ เจริญเติบโตได้ดีในร่องของยางพารา พี่เพ็ญก็เลยคิดว่าในริมรั้วรอบๆรั้วข้าง ระเบียงรั้วนี่พี่เพ็ญจะเอาตัวสละอินโดนี้ละค่ะลง ก็ สละอินโดมันจะมีตัวผู้กับตัวเมียเนาะทีนี้พี่เพ็ญก็เลย ปลูกประมาณนี้แหละค่ะ แต่ถึงเวลาที่มันผสมเกสรเราจะ ต้องมาเสียเวลาในการช่วยเขาผสมเกสรด้วยนะคะ เขาจะต้องมีทั้งตัวผู้และตัวเมียแล้วก็เอาเกสรมาผสมใส่กัน เขาถึงจะ ออกลูกติดดอกออกผลนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นอีกพืชหนึ่งที่ ต้องลุ้นแล้วก็ น่าจะดูแลง่ายค่ะ ตามที่พี่เพนดู เพราะเขาว่าเป็นพวกตระกูลปาล์มตระกูลอะไรเนี่ยค่ะ มันน่าจะยุ่งยากและเขาทนแล้ง พี่เพนก็เลยลองทดลองกับสละอินโดดู แล้วก็สามารถเพาะเม็ดเพาะพันธุ์ขยายได้ต่อไป ก็คิดไว้ยาวๆไปเนาะ ถ้า ข้างหน้าต่อไปเราทำอะไรไม่ได้ ก็ อาจจะทำงานเบาๆในร่มอะไรเงี้ย เพาะเม็ดสละเม็ดอะไรก็จะประมาณนี้เราเพนพามาดูเนาะ เป็นอีกพืชหนึ่งที่ต้องลองแล้วพี่เพนก็จะลองแล้วค่ะ ปีนี้ก็จะเริ่มลงไม้หลักแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้พี่เพนก็สวัสดีค่ะ